เอ้ย เบิ่งอากาศทางนอกพี่น้องเอ้ย สิพากันไปเก็บเห็ดพะนะพะนะ ไปไป มาไปนำกันจ้ะ บ้านเลยจ้า อากาศสะลึมสะลือ ฝนตกริน เดี๋ยวสิเข้าป่า แต่งของไปสองมื้อแล้ว นี่มื้อที่สอง <laughs> มื้อแรกว่าผู้โชเฟอร์วิน <laughs> ไปบ่ได้ <laughs> เอาของไปเก็บ ไปเก็บในห้องเก็บของ อุปกรณ์การเก็บเห็ด มื้อเช้านี่ว่าสิไปเก็บเห็ดอีก น้องก็ลงไปซอกอีกแต่เช้าๆ พุ้นจ้า <laughs> ขุดมันขึ้นมาทอดแล้ว ไป เขาเจ้ายังรับซื้ออยู่ เฮาก็ไปเก็บมาขายจ้ะ หมู่หนึ่งไปก่อนแล้วว่าติ
ไปแล้ว
มันป่าใหญ่อยู่บ่พี่ นี่เก็บได้หลายคนเนาะ
มีหลายป่า อยู่ถนนเดียวนั้นมีหลายป่า
ว่าติ ไปไปซั่น พ้อกันอยู่ป่าจ้า ป่าแล้วจ้า เบิ่งฝนตกน้ำหงหมดเลยพุ้นนะพี่
เขาคือถมขี้หินใส่ละนี่ ลงไปเลย
ลงไปเลยเด่นบ่ โอ้ หนทาง มันก็ไปลงหม่องพุ้นแน่ ป่านี่ก็หาบออกบ่เบิดดอกไป เห็ดมันปูเฒ่าพี่น้องเอ้ย จุ่มแรกแหกหมาน จุ่มแรกแหกหมานก็ได้เห็ดมันปูจ้ะ นึกว่าตายเบิดแล้ว อาดเข้ามาในป่าคือเหลียวเป็นตาเหลียวบ่เห็นเห็ดแท้ ป่ากะเปียกๆ จื้นๆ ซะละบาดที่นี่ เปียกๆ จื้นๆ ได้เห็ดมันปูเฒ่าสามดอก เจอแล้วจ้า เจอแล้ว เจอแล้ว คืออยู่ในแท้ แต่ดอกงามอยู่เด้อล่ะพี่ พุ่นน่ะ ขายาวๆ เลย นั่น พี่น้อง ดู หาเบิ่งบ่คักก็บ่เห็น ใบไม้ก็หล่นหลายช่วงนี้จ้ะ แต่ว่าดอกงามงาม ได้ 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 นี่อีก เคลียร์หา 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 ปานเคลียร์หาเห็ดละโงกพุ้นละวะ พี่น้อง อยู่ใต้ไม้เหอะไม้ นี่อีกดอกหนึ่ง เก็บหน่อยไปหาหลายเนาะจ้ะ ติดลบก็ยังดี มีเห็ดให้เก็บพี่น้องเอ้ย นึกว่าเห็ดสิตายเบิดแล้ว อากาศติดลบกลางคืนจ้ะ โอ้ย พุ่นเด้ พุ่นเด้ เจ็บ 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 อยู่ใต้ไม้ ยายโสก็เก็บของเก็บหยังลงไปไว้แล้ว ว่ามันสิใส่เซาเก็บเห็ด พี่ลาวก็ว่าสิเลิกเก็บแล้ว คิดจั่งใดบุ คิดมันจั่งใดบุ มาอีกเฮาว่าซั่น เก็บเห็ดอากาศติดลบมันก็เป็นจั่งซี้ละ จนได้ไปเก็บซอยปานนั้นติอันนี้ ทางนี้ก็พอมีอยู่ อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง หนึ่งจุ่ม หนึ่งจุ่ม ค่อยๆ ดึงเอาจ้ะ จั่งค่อยได้ขานำ ขายาวๆ พอแล้วพี่น้องจ๋า พอแล้ว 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 พุ้น เป็นเส้นเป็นสายเลยพุ้น ปื๊ด เทิงๆ อย่างนี้ แม่นหมดเลย ใช่หมดเลย ใช่หมดเลย จั่งซี้ตั๋ว คันพ้อป่ามันเนาะ นี่ นี่สุดสิเริ่มเก็บก่อนเด้อจ้าบาดนี้ เก็บก่อน เก็บไปขายพี่น้อง เก็บไปขายมื้อนี้ เพิ่นยังเปิดรับซื้ออยู่ ก็เก็บไปขายจ้า อุ้ย งามแฮง สวยมาก สวยมาก เก็บกองไว้ ส่วนมันยาก เก็บยากนิดจักหน่อย คาดว่าเพิ่นสิเซา เพิ่นก็สิเซารับซื้อแล้วล่ะจ้า เบิ่งทรง แต่ว่าหิมะก็ยังบ่ทันได้ลงอยู่เนาะ หิมะลงยามใดพุ้นล่ะ เพิ่นยังค่อยเซารับซื้อ จืนจืนพี่น้อง อยู่ในป่าก็ได้ นุ่งผ้าหลายๆ ชั้นหน่อยจ้ะ สิให้หนาวซะแท้ก็บ่หนาวดอก สิให้หนาวสั่นบักๆ ก็บ่หนาวดอกจ้ะ แต่ว่าอันเทิงๆ เฮาย่างเนาะ เฮาย่างออกกำลังกายจั่งซี้นะ มันก็เลยร้อนจั่งซี้นะ แต่ว่าแฮ่งเป็นเย็นๆ จั่งซี้นะ สิให้หนาวสั่นบักๆ ก็บ่หนาวดอกจ้ะ พุ้นน่ะ เป็นเส้นเป็นสายขึ้นไปพุ้น เป็นเส้นเป็นสายขึ้นไปเลย พุ้น อยู่กอหญ้าพุ้นน่ะ เป็นยายโสนี่อยากให้มันเก็บอยู่เบิดปีเบิดชาติจ้ะ มันไรมันเก็บเห็ดนี่ล่ะ หมุนเข้าไป หมุนเข้าไป ในเป็นไดก็หมุนเอา เสียดาย ตายแล้ว อันนี้พี่น้อง อีกหมู่หนึ่ง อีกหมู่หนึ่งพุ้นน่ะ มีหญ้าออก เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ ขายาวๆ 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 เก็บเอาเบิดโลด จั่งสิดึงขึ้นมา ขายาวอยู่ ใส่ได้ ใส่ได้ นี่ตัวคันพ้อกับพ้อเป็นหมู่เป็นหมู่สิตัวจ้ะ เห็ดขาส้ม เห็ดขาส้มนี่ โอ้ย เป็นพี่น้อง ปาดดู ปาด ปาด ถ้าอยู่บ่เป็นตาย้าน เขาเจ้าก่อสร้างอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆ อันป่านี่พี่น้อง อยู่ข้างป่านี่ ป่า พี่อีกเดินหนึ่ง กำลังดอกน้อยๆ ล่าวเอา ล่าวเอาโลดเนาะ เสียเวลา เสียเวลา เสียเวลาจ้ะ พี่น้องมึงดู หญ้า ผ้าหญ้าเพิ่งเลย พุ้นน่ะ เดินพุ้นอีก ไปทางใดเนาะพี่นี่เนาะ เก็บเอาแต่อยู่หม่องเก่า ลาวก็ว่าหลายๆ ลาวเอิ้นไปเอานำอยู่ ยายโสเลยย่างมาทางนี้จ้ะ ปึ๊ด เป็นหมู่เป็นหมู่เลย ออกจากป่าแล้วจ้ะพี่น้อง พอได้แน่อยู่จ้า ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าด้วยจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
난.